ภิกษุเหล่านั้นเมื่อฟังจบก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้งหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรม ว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ พระพุทธานุภาพทำให้พราหมณ์ผู้ทนงตน กลับกลายเป็นผู้มีจิตอ่อนน้อมได้ ด้วยธรรมเทศนาเพียงครั้งเดียว พระพุทธเจ้าเสด็จมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ เมื่อทรงสดับเรื่องนั้นแล้ว ก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่เพียงครั้งนี้เท่านั้น แม้ในอดีตกาล เราก็เคยทำให้พวกหัวแข็งหมดความทนงมาแล้ว และทรงเล่าเรื่องในอดีตดังนี้ ในอดีตกาล สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เติบโตขึ้นเป็นอาจารย์ที่สาป่าโมก ผู้มีศิษย์ทั้งหมดห้าร้อยคน เมื่อศิษย์เหล่านั้นร่ำเรียนไตรเพทจนจบ แล้วสอบไล่ได้ก็เกิดความหลงตนว่า เรารู้หมดแล้ว อาจารย์เองก็รู้อย่างเรา จะต้องเคารพไปใหญ่ พวกเขาจึงไม่ไปทำวัดต่ออาจารย์ วันหนึ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์นั่งใต้ต้นพุทรา มานพผู้หญิงยโสก็เดินเข้ามาเคาะต้นพุทราแล้วพูดเยาะเย้ยว่า ต้นไม้นี้ไม่มีแก่น เปรียบเปรยอาจารย์เป็นผู้ไร้สาระ พระโพธิสัตว์รู้ทันความคิดจึงกล่าวกับพวกเขาว่า เราจะถามปัญหาข้อหนึ่ง ใครตอบได้บ้าง